ขอโทษค่ะเออครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่อน้ำเพชรค่ะโอเคไปไหนนะครับ
ได้ค่ะ
บ้านอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่แถวนี้เลยค่ะ ค่ะ โทรมามีอะไรหรือเปล่าคะ
เราจะเล่นกันไหม
อ๋อได้ค่ะ
นี่แก ฉันเห็นพี่กันอยู่กับคนอื่นด้วยแหละ
เอาดี
ใช่ ไม่รู้ใครไม่รู้เด็กใหม่แถวเนี้ย
แล้วมันเป็นใคร
ไม่รู้ดิแกเห็นว่าเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่นะ
ไปดูกัน
ไป จะพาไปดู พี่ดูสิ คนอะไรก็ไม่รู้ชอบแย่งของของคนอื่น
ใช่
ไม่มียางอายเลย
อะไรมากปะ
เสแสร้ง
พวกเธอ คุยอะไรกันเหรอ
เปล่าก็คุยกันอยู่ไม่เห็นเหรอ
เออตาถั่วหรือเปล่า
นี่รู้ไหมที่นี่ถิ่นใคร เนี่ยนกยูงหางกระดิ่งส่วนฉันอะวิวตี้หางกระดิ่งเธอเด็กใหม่ละสิท่าชื่ออะไรอะ
เอา ชื่อ น้ำเพชรหางกระดิ่งทองคำ
หางกระดิ่งทองคำ
เธอมาจากตระกูลฉันนะสิ รู้ไหมเนี่ยว่าเล่นอยู่กับใคร
เออเออเออ
เอิม
เออเออ
เอิมเออ
ถ้างั้นถ้างั้นเอาเอาเลยแกเอาเลยตบมันเลยแก
อย่านะ
เอาเลย
อย่านะ
เอาเลยแกเอาเลย
เป็นอ่างกระดิ่งทองคำ
เอาเลยแกเอามันเลย
อย่านะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ฝากไว้ก่อน